ไปดูที่จังหวัดอ่างทองค่ะ เพราะว่าช่วงคืนที่ผ่านมา จุดที่เขากันป้องกันน้ำเอาไว้เนี่ยพังลงมาตอนกลางดึกนะคะทำให้กู้ภัยต้องขับเรือฝ่ากระแสน้ำไปอพยพทั้งผู้สูงอายุผู้หญิงผู้พิการออกมาจากพื้นที่ตั้งแต่ช่วงกลางดึกไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ เนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่พังคันกั้นน้ำบริเวณหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเป็นระยะทางยาวกว่า 20 เมตรค่ะทำให้น้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านประชาชนอย่างรุนแรงบ้านที่อยู่ติดกับแนวคันกั้นน้ำเสียหายอย่างหนักเจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่างทองต้องนำเรือฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ภายในบ้านด้วยความยากลำบากเนื่องจากกระแสน้ำที่แรงด้วยค่ะแล้วก็แสงสว่างในช่วงกลางคืนไม่เพียงพอเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือชายพิการพร้อมหญิงสาวและเด็กหญิงออกมาจากบ้านริมคันกั้นน้ำออกมาอย่างปลอดภัยนะคะรวมถึงผู้สูงอายุหลายคนที่ติดอยู่ในชุมชนด้วยแล้วที่สำคัญนี่ค่ะคุณผู้ชมสังเกตปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วไหลบ่าเข้ามาจนข้ามถนนสายอ่างทองป่าโมกลงคลองชลประทานเป็นระยะทางยาวกว่า 200 เมตรเจ้าหน้าที่ต้องระดมเครื่องมือหนักนะคะเร่งสร้างแนวป้องกันเพื่อไม่ให้น้ำขยายวงกว้างค่ะ
ส่วนที่จังหวัดชัยนาทนะคะมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลแรงกัดเซาะทำให้ถนนสายคันคลองมหาราชหมู่ 12 ตำบลตลุก อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาทเสียหายเป็นทางยาว 30 เมตรค่ะจนชาวบ้านไม่สามารถสัญจรได้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพชาวบ้านที่ติดอยู่ในบ้านออกมาอย่างเร่งด่วนเพราะว่าระดับกระแสน้ำนั้นไหลเชี่ยวและแรงด้วยนะคะเบื้องต้นทางจังหวัดเร่งประสานชลประทานให้เข้ามาซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนค่ะ ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีนะคะทางบริเวณสะพานพระราม 4 ถนนรัตนาธิเบศร์และถนนสาย 345 บางบัวทองเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและชาวบ้านช่วยกันนำรถแมคโครเข้ามาถมดินเพื่อทำคันกั้นน้ำและได้นำกระสอบทรายมาเสริมให้สูงขึ้นหลังน้ำทะเลหนุนสูงทำให้น้ำทะลักเข้ามาบริเวณพื้นผิวถนนสูง 50-60 เซนติเมตรทำให้รถที่สัญจรไปมาติดขัดจำนวนมากและหากต้องปิดการสัญจรเพราะน้ำท่วมก็จะยิ่งส่งผลกระทบให้เดือดร้อนค่ะ
ขณะที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะหรือว่าสทนช.ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและสถานการณ์อุทกภัยที่ประตูน้ำพระศรีสินอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะเพื่อที่จะไปตรวจดูความมั่นคงของอาคารป้องกันริมแม่น้ำและเสริมแนวขั้นนะคะเพื่อเป็นการดูแลจุดเสี่ยงในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำพร้อมทั้งมีการปรับแผนบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนระบายน้ำรวมทั้งใช้พื้นที่ลุ่มเป็นแก้มลิงหน่วงน้ำรองรับน้ำหลากเพื่อบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ค่ะ